สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับผึ้งนิสสันเพื่อนที่แสนดีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ผึ้งจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมรถ NISSAN ALMERA ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น VL SportTech นะคะ หลังคาดำค่ะ ราคาจะอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ บวกค่าสีด้วย หนึ่งหมื่น บาทนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ราคาก็จะรวมเป็น หกแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นนะคะ ให้ดาวน์เริ่มต้นที่ สามหมื่นเก้าพัน นะคะ หรือว่าจะเลือกเป็นดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด เดือนก็ได้ค่ะ ดอกเบี้ยเพียง หนึ่งจุดเก้าเก้า เท่านั้นนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมรถรอบๆคันกันค่ะ ว่ารุ่นนี้มีออปชันอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ไฟด้านหน้าเป็นไฟหน้าแบบเป็นแบบ แอล อี ดี นะคะ มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี เช่นเดียวกันค่ะ กรอบจะเป็นสีดำเป็น No Black สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดูสปอร์ตมากๆค่ะ ล้อแม็กจะเป็นแม็กขอบ สิบห้า นะคะ เป็นแบบ two-tone สวยๆแบบนี้เลยค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบพับเก็บอัตโนมัตินะคะ สีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่นะคะ มองเห็นชัดเจนค่ะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าค่ะ รุ่นนี้จะเป็นหลังคาดำแบบนี้เลยนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่น Sportech นะคะ ก็จะมีสเกิร์ตด้านหน้าและด้านหลังติดตั้งให้จากโรงงานแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีเงินค่ะ ไฟด้านท้ายนะคะ ก็เป็นไฟท้าย แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะคะ มองเห็นชัดเจนค่ะ เพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้าในยามค่ำคืนนะคะ และยังมาพร้อมกับสปอยเลอร์สีดำเงาแบบนี้นะคะ สเกิร์ตด้านหลังนะคะ เป็นสีเงินค่ะ ตัดด้วยสีดำนะคะ มาพร้อมกับไฟทับทิมค่ะ ติดตั้งให้จากโรงงานเลยนะคะ รุ่นนี้ค่ะ สปอยเลอร์หลังนะคะ สีดำเงาค่ะ ติดตั้งให้จากโรงงานเช่นเดียวกันนะคะ ที่จัดเก็บสัมภาระนะคะ รถ NISSAN ALMERA ของเราก็กว้างนะคะ ใส่ของได้เยอะมากๆค่ะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ เทียบเท่ากับรถขนาดใหญ่เลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวผึ้งจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมรถภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะว่าเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ภายในก็จะตกแต่งด้วยสีดำนะคะ พวงมาลัยรุ่นนี้ก็เป็นแบบสามก้านนะคะ มีปุ่มรับสายวางสายบนพวงมาลัยค่ะ ปุ่มปรับเครื่องเสียงบนพวงมาลัยด้วยนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับลูกค้าค่ะ หน้าจอขนาด แปด นิ้วนะคะ รองรับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ค่ะ สามารถดูแผนที่ได้จากตรงนี้เลยนะคะ ดูกล้องรอบคันได้จากตรงนี้เช่นเดียวกันค่ะ รุ่นนี้จะเป็น Air Auto ด้วยนะคะ คอนโซลก็เป็นสีดำค่ะ ตกแต่งด้วยเป็น No Black สีดำสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เบาะรุ่นนี้เป็นเบาะหนังนะคะ มาพร้อมกับเทคโนโลยีค่ะ โคเอโมโดเล่นะคะ ไม่สะสมความร้อนค่ะ คอนโซลนะคะเป็นสีดำเช่นเดียวกันค่ะ ดูสปอร์ตมากนะคะ สีดำค่ะ กระจกมองหลังนะคะ เป็นแบบไร้ขอบค่ะ มองเห็นชัดเจนค่ะ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ด้านหลังก็ตกแต่งเป็นสีดำนะคะ เบาะหนังสีดำแบบนี้เลยค่ะ ภายในก็กว้างนั่งสบายมากๆนะคะสำหรับรถ NISSAN ALMERA ของเราค่ะ เดินทางไกลๆไม่ต้องห่วงเลยค่ะ นั่งสบายมากๆค่ะ แผงประตูก็เป็นสีดำนะคะ ตัดด้วยด้ายสีเทาแบบนี้เลยค่ะ ค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถ NISSAN ALMERA รุ่นนี้นะคะ ก็สามารถดาวน์เริ่มต้นได้ที่ สามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ หรือว่าจะเลือกดาวน์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อน สี่สิบแปด เดือนนะคะ เลือกเป็นดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้า ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถทักผึ้งเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สาม เก้า เก้า สี่ นะคะ หรือจะแอดไลน์มาคุยรายละเอียดกันก่อนก็ได้ค่ะ ผึ้งยินดีให้คำปรึกษาและบริการนะคะ สำหรับคลิปนี้ผึ้งขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ